ลิเวอร์พูลนะครับตัดสินใจยากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งในแต่ละแมตช์นะครับโดยเฉพาะชายคนนี้นะครับทาคุมิ มินามิโนะ ทาคุมิ มินามิโนะหรือทาคิ ที่หลายๆคนในคนไทยชอบเรียกกันนะครับ นั่งเกมสำรองมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ ถูกลงเล่นในส่วนของบอลที่เป็นบอลถ้วยเล็กๆคาราบาวครับ เอฟ เอ ครับหรือจะเปลี่ยนเป็นตัวสำรองเสมอๆแต่นักเตะแดนปลาดิบคนนี้นะครับก็มักจะโชว์ของในช่วงเวลาที่เขามี ไม่มากให้เจอร์เก้นคล็อปและแฟนๆของลิเวอร์พูลเห็นนะครับ ว่าทุกๆครั้งที่เขา ได้ลงสนามไป เขามักจะตอบแทนกลับมาด้วยผลงานเสมอๆล่าสุดเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปนะก็ได้บอกว่าเหมือนรถ lamborghini กระทิงที่กำลังรอที่จะแล่น มินามิโนะเนี่ย เป็นเครื่องจักรที่พร้อมเขามีความฟิต เขาเป็นมืออาชีพในสนามซ้อมดังนั้นเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็เลยเปรยเปรยไปนะครับแล้วก็บอกตามความจริงที่นักข่าวหลายๆคนให้สัมภาษณ์มานะครับว่าคิดเห็นยังไงกับมินามิโนะ ก็เจอร์เก้นคล็อปบอกว่ามันเป็นเรื่องยากเรื่องยากมากๆในการที่จะจัดตัวผู้เล่น และเป็นเรื่องยากมากๆที่จะให้เขาเป็นตัวสำรอง แต่ในการที่ต้องเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนั้น เขาก็ยังถูกจัดไว้เป็นตัวสำรองที่สำคัญเสมอๆเขายังชื่นชมในความเป็นมืออาชีพและได้บอกกับทุกๆคนว่าทุกๆคนรวมทั้งมินามิโนะด้วย ในสนามซ้อมเขาทำอย่างเต็มที่ดังนั้นนั่นคือแรงจูงใจที่สำคัญแรงหนึ่ง ที่เป็นเหมือนเครื่องจักรขับเคลื่อนไปสู่ผู้เล่นตัวจริงถึงแม้คุณจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้ลงสนามแต่ในสนามซ้อมของคุณนั้นคุณได้ทำเต็มที่ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดและมินามิโนะเมื่อ ได้มีโอกาสลงสนามก็โชว์ฟอร์มที่ดี ล่าสุด ก็ยิงนะครับประตูที่พบกับเซาท์แฮมป์ตัน นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งที่บอกว่าเขามีความมุ่งมั่นเขาพร้อมดังนั้นฤดูกาลหน้าที่จะเกิดขึ้น เราต้องมาดูกันนะครับ ว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลตอนนี้ ถ้า โอกาสที่จะเป็นไปได้มีเฟอร์มิโนอยู่แล้ว ซาร่ามาเน่ สามประสานกองหน้าหลักๆสามคนนี้ ดูแล้วไม่น่าจะมีโอกาสย้ายทีมจะมีก็เพียงแต่โมฮัมเหม็ดซาร่าที่กำลังรอฤดูกาลนี้ว่าจะจบอย่างไรและถกสัญญาว่าจะเป็นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยสามคนเนี่ยที่มินามิโนะเข้าไปสอดแทรกเนี่ย ก็เรียกว่ายากมากๆแล้ว ลิเวอร์พูลไปคว้าหลุยส์ดิอาซมาอีกเดือนมกราคม ดังนั้นเนี่ย เป็นตัวที่สี่ ซึ่งดิอาซมาแล้วโชว์ความเหนือ โชว์ความเทพอย่างมาก ทำให้ เป็นขวัญใจ ลิเวอร์พูลหลายๆคน และก็เป็นขวัญใจทั่วโลกเลย รวมทั้งเจอร์เกนคล็อปก็ชอบมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือคนที่สี่ที่จะเบียดจะสังเกตเห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะเปลี่ยนตัวประมาณนาทีที่หกสิบเอาดิอาซเข้าไปเปลี่ยนเกมในเกมสำรองถ้าเกิดว่ามันทำอะไรไม่ได้ แต่หลังๆมาเนี่ยบ๊อบบี้เจ็บเนี่ยดิอาซได้ลงเป็นตัวจริงเลยนะครับเพราะเขาไม่ต้องปรับตัวและโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอและอันตรายมากทุกครั้งที่เขาได้บอล มินามิโนะเป็นชุดเดียวสำรองคนที่ห้าไหมอย่าลืมนะครับ ว่ายังมีอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นกองหน้า เจียโก้โจตา โจตาเนี่ยเนี่ยก็อยู่ที่ประเภทตัวสำรองอันดับสอง พอๆกับหลุยส์ดิอาซบางครั้งก็เป็น rotation หมุนเวียนสลับปรับเปลี่ยนกันไป มินามิโนะเนี่ยเหมือนเป็น role ที่ประมาณแบบ role ประมาณที่ห้าแล้วอะครับเป็นตัวเลือกที่ห้าถ้าเกิดว่าจะต้องเลือกลงในทีมชุดใหญ่พรีเมียร์ลีกหรือเกมใหญ่ๆนะสำคัญสำคัญ ดังนั้นมินามิโนะก็ เป็นของดีที่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ทีมอื่นๆเนี่ยยังไงก็ตัวจริง เจอร์เก้นคล็อปถึงขั้นออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่ทีมอื่นๆเนี่ย ยังไงเขาก็คือสิบเอ็ดตัวจริงคนแรกเขาถึง เหมือนแบบปลอบใจหรือแบบ ให้ความสำคัญเจอร์เก้นคล็อปมีหลักจิตวิทยาในส่วนของการโน้มน้าวอยู่แล้ว เขาก็บอกไปประมาณว่าเออเนี่ยแบบเป็นเหมือนรถแข่งเฟอร์รารี่เลยนะที่คุณอยู่ทีมเราแล้วเนี่ยพร้อมที่จะจอดสวยๆหรูๆแต่พอลงมาแข่งปุ๊บความเร็วและก็ประสิทธิภาพของคุณเนี่ย มันโชว์ให้เห็นว่าเนี่ยคือรถรถแข่ง lamborghini ที่แบบสุดยอดของจริงจีบนะเจอร์เก้นคล็อปก็ยังจีบและให้กำลังใจนะวาทะของการเจรจาหรือจิตวิทยานะไม่มีใครเกินเจอร์เก้นคล็อปอยู่ละ ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่ามินามิโนะเนี่ยแกจะ ทนไหวไหมเพราะ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลชุดนี้มันมันฟูมากจริงๆฟูยันไปถึงตัวสำรอง ถ้าเกิดว่าไม่คิดมากจริงๆฤดูกาลหน้าเนี่ยเอามินามิโนะเนี่ยไปเล่นบอลถ้วยตลอดเลยนะให้แกยิงเล่นบอลถ้วยเนี่ยเป็นชุดบอลถ้วยตลอดแล้วก็สับเปลี่ยนมาในเกมที่ยิงขาดได้ลงสนามบ้างกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีอยู่ นะครับแต่ว่านักเตะในทีมเองก็น่าจะต้องเข้าใจด้วยนะเพราะว่าเป็นการ rotation นะครับจะทำให้มินามิโนะเนี่ย มีโอกาสลงเล่นได้มากที่สุดเพราะถ้าบอกว่าเบียดถึงสิบเอ็ดตัวจริงแรกเสมอๆเนี่ยจะยากมากๆซึ่งมินามิโนะก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่าการเบียดสิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลชุดแรกนี่มันยากจริงๆนะในตำแหน่งของกองหน้าแกเล่นได้หมดนะครับขวาซ้ายหรือหน้าเป้านะครับแกก็เล่นได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่ถนัดของแกเนี่ยก็ อย่างของ ตำแหน่งที่เล่นก็ไปทับกับของโมฮัมเหม็ดซาร่าหรือไม่ก็ซาดิโอมาเน่นะตำแหน่งตรงนั้นนะครับซ้ายหรือขวา หรือจะลงมาหน้าต่ำ ก็เป็นของบ๊อบบี้ไปนะครับแกก็เล่นได้ได้หมดขึ้นอยู่กับแผนในแต่ละแผน ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามินามิโนะเนี่ยจะตัดสินใจกับอนาคตของตัวเองอย่างไร ซึ่งเชื่อว่าเนื้อหอมแน่นอนหลังจบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ไป และ หลายๆทีมนะครับก็น่าจะยื่น offer มาจีบมินามิโนะ นะผมเชื่อเหลือเกินแต่เจอร์เกนคล็อปเนี่ยไม่อยากเสีย ไม่อยากเสียของชิ้นดีชิ้นนี้ไปแน่นอนเพราะมินามิโนะเนี่ยนอกจากเป็นผู้เล่นที่มีสปิริตสูงการซ้อมที่ดีและมีฟอร์มการแข่งขันที่ดีนะสถิติในการยิงเนี่ยลง ลงไม่กี่นัดอะสิบกว่านัดนะครับก็ยิงตลอดนะครับยิงตลอดนะครับทุกๆครั้งที่แกได้ลงนะครับลงเป็นยิงอ่ะเป็น super sub คนหนึ่งนะ ปีหน้าเดวิดโอริกี้เนี่ยย้ายไปด้วยนะครับแกอยู่ role เดียวกับโอริกี้เลยนะคือถ้าโอริกี้ย้ายไป ก็เป็นโอกาสของแกนะที่จะขยับขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกๆนี่ก็จะเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้แกจะตัดสินใจนะครับว่าอนาคตของแกจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดว่ามองในอีกมุมเลยเนี่ยตั้งก็ได้มินามิโนะมานะครับโดยปกติเนี่ยแฟน ฟุตบอลทางเอเชียเนี่ยก็ชอบในส่วนของ ทีมแต่ละทีมแตกต่างกันไปแต่ฐานของเอเชียอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยที่ย้ายไปอยู่ของญี่ปุ่นเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเพราะมินามิโนะแกก็สังกัดญี่ปุ่นนะนะแกก็ทำให้เกิดฐานแฟนบอลไหนจะขายเสื้อไหนจะนู่นจะนี่จะนั่นได้อีกแล้วก็ บ่งบอกให้เห็นว่าเออถ้าเกิดพยายามเต็มที่แล้วเนี่ย ไปถึงจุดสุดยอดได้แน่นอนนะครับ ก็ตรงนี้ทำให้เกิดนักเตะหลายๆคนที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็ฝึกซ้อมฟุตบอลแล้วก็เป็นจุดแรงบันดาลใจว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสเหมือนรุ่นพี่อย่าง ทาคุมิ มินามิโนะ แล้วเพื่อนๆแล้วครับผม คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ กับ ตำแหน่งของมินามิโนะและฤดูกาลถัดไปของมินามิโนะอย่าเพิ่งพูดถึงฤดูกาลถัดไปก็ได้ซัมเมอร์นี้ดีกว่ามินามิโนะเอาไง ส่วนตัวผมอะอยู่เถอะนะ อยู่เป็นตำนานด้วยกัน